แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่ 54 ถูกเชิญไปที่โรงเตี้ยมครัวเทพ ส่วนเทียนหมิงไม่ได้ห้ามปรามการยกย่องของเป่ยจือวิสัยทัศน์ของเขาเคยเลวร้ายถ้าเป็นเด็กสาวปกติพวกนางจะเข้าตาของเขาได้อย่างไรพวกนางจะคู่ควรแต่งงานกับเขาได้อย่างไร ไป เจ้าไปบอกทางการว่าองค์ชายองค์นี้ตรัสว่ามีบางคนจะไม่ยอมปริปากหากไม่ถูกตี ข้าเข้าใจแล้วขอรับเป่ยจือซ่อนความรู้สึกผ่อนคลายของเขาใบหน้าของเขาเริ่มเย็นชาและในพริบตาเขาเดินออกไปไกลแล้ว ย้อนกลับไปในร้านห้องโถงสมุนไพรเฟิงอยู่เฮงไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรนางถูกเฝ้าดูโดยอีกฝ่ายปัจจุบันนางกำลังอธิบายถึงสถานการณ์ที่ผ่านมาของร้านห้องโถงสมุนไพรห้องโถงสมุนไพรนี้เป็นของท่านตาข้าและเป็นสินเดิมของแม่รองเพราะแม่รองและข้าถูกส่งอยู่ที่ภูเขาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเมื่อไม่กี่ปีก่อนร้านห้องโถงสมุนไพรจึงอยู่ในความดูแลจากครอบครัวของข้าบางทีอาจเป็นเพราะท่านแม่ยุ่งเกินไปและไม่สามารถหาเวลามาดูแลร้านนี้ได้ จึงเป็นเหตุให้มีการรับคนฉ้อโกงเข้ามาทำงานในร้านค้าแห่งนี้ทุกคนควรไปซื้อยาสมุนไพรที่ร้านอื่นสำหรับวันนี้ข้าจะปิดร้านนอห้องโถงสมุนไพรอีก 2-3 วันเพื่อจัดระเบียบใหม่เมื่อเราเปิดร้านใหม่ข้าหวังว่าทุกคนจะวางใจในตัวเราและจะให้ร้านห้องโถงสมุนไพรเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง พวกเขาไม่ค่อยมีโอกาสได้ยินเสียงบุคคลที่มีชื่อเสียงและมีเกียรติเช่นคุณหนูพูดนอกจากนี้พวกเขาได้เห็นนางกำจัดเจ้าของร้านที่ชั่วร้ายในขณะนี้พวกเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไว้ใจคุณหนูรองของตระกูลเฟิงพวกเขาหวังว่าร้านห้องโถงสมุนไพรจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ หลังจากชาวบ้านแยกย้ายไปแล้วเฟิงอยู่เฮงได้คืนเงิน20เหรียญเงินแก่ชายชราที่ถูกโกงจากนั้นนางก็สั่งเสี่ยวเอ้อในร้านว่านำโสมออกมา หลังจากนั้นเสี่ยวเอ้อก็นำโสมออกมา นางมองไปที่มันและตรวจสอบว่ามันไม่มีปัญหาจากนั้นนางก็มอบโสมให้กับชายชราท่านรับโสมนี้ไว้นี่ถือว่าเป็นคำขอโทษที่ทำให้ท่านเสียเวลาข้าจะให้สาวใช้จดที่อยู่ของท่านไว้ พรุ่งนี้ข้าจะไปเยี่ยมท่านที่บ้านเพื่อตรวจอาการคนป่วยให้เจ้ากะ ชายชราดีใจจนพูดไม่ออกเขาพยายามยัดเยียดเงินให้กับเฟิงหยูเฮงแต่นางปฏิเสธถือว่าเป็นค่าเสียเวลาเจ้ากะท่านรีบกลับเถอะการรักษาสำคัญมาก สุดท้ายเรื่องทั้งหมดได้รับการแก้ไขแล้วเฟิงหยูเฮงให้เสี่ยวเอ้อปิดประตูหน้าของร้าน จากนั้นนางก็ไปหาเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นคนนำเห็ดหลินจือปลอมมาให้และถามว่าเจ้าชื่ออะไร เด็กหนุ่มฉลาดเมื่อได้ยินเจ้านายถามคำถามเขาตอบอย่างรวดเร็วว่าข้าชื่อวังหลิน ข้าอาศัยอยู่ในเขตชานเมืองด้านตะวันออกของเมืองหลวงแม่และพ่อของข้าทั้งคู่เป็นผู้ช่วย เฟิงอยู่เฮงพยักหน้าและกล่าวต่อว่าข้าอยากสร้างความผูกพันระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง แม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจอย่างแท้จริง แต่ข้าก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับร้านนี้เมื่อกี้ที่เจ้าเตือนข้าเจ้ารู้สึกอย่างไรกับการเป็นเจ้าของร้านห้องโถงสมุนไพรนี้ เจ้าสามารถทำมันได้หรือไม่ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ชายหนุ่มที่ชื่อว่าวังหลินก็ตกใจก่อนที่จะทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าหันหน้าเข้าหาเฟิงอยู่เฮงเขาเคร่งขรึมขณะตอบว่าตราบใดที่เจ้านายต้องการให้ข้าทำแล้วข้าก็สามารถทำมันได้ ดีมาก นางชอบเด็กหนุ่มที่มีจิตวิญญาณแบบนี้การอ่อนน้อมถ่อมตนตลอดเวลาไม่ได้ผลเริ่มต้นวันนี้เลยเจ้าจะต้องดูแลร้านห้องโถงสมุนไพรขอมีเรื่องที่จะถามเจ้า เจ้ามาที่นี่เพื่อทำงานเจ้าไม่ได้ขายตัวเองให้ที่นี่ใช่หรือไม่ วังหลินพยักหน้าข้าอยู่ที่นี่เพื่อใช้แรงงานข้าได้รับเงินรายเดือนและไม่เคยขายตัวเอง แล้วเจ้าต้องการที่จะขายตัวเองให้ข้าหรือไม่ เจ้ามั่นใจได้เลยว่าข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าและข้าจะซื้อตัวเจ้าเป็นเวลา5 ปีเท่านั้นหลังจาก5 ปีถ้าเจ้าต้องการติดตามข้าต่อไป เราจะต่ออายุสัญญากันใหม่ถ้าเจ้าต้องการจอกไปข้าก็จะปล่อยให้เจ้าเป็นอิสระ วังหลินคิดถึงเรื่องนี้และพูดว่าข้าขอกลับบ้านไปปรึกษาพ่อกับแม่ก่อนได้หรือไม่ขอรับ ได้นี่เป็นเรื่องปกติเฟิงอยู่เฮงเข้าใจในเมื่อวันนี้ร้านห้องโถงสมุนไพรปิดปรับปรุงชั่วคราวข้าจะเริ่มต้นการปรับโครงสร้างและเปลี่ยนสถานที่นี้ในวันนี้สำหรับเสี่ยวเอ้อที่พักอยู่ที่นี่และไปกลับ เจ้าสามารถตัดสินใจได้ข้าไม่ต้องการให้บรรดาญาติพี่น้องหรือคนรู้จักเจ้าของร้านคนเก่าอยู่ที่นี่ข้าไม่ต้องการคนอย่างเขาแม้แต่คนเดียว พิจารณาจากสถานการณ์แล้วตัดสินใจข้าจะกลับมาในวันมะรืนนี้เมื่อถึงวันนั้นค่อยรายงานให้ข้าทราบว่ามีคนหายไปกี่คน วังหลินพยักหน้าอย่ากังวลคุณหนูรองข้าจะทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงขอรับ เฟิงอยู่เฮงหันกลับไปและพูดกับคนอื่นๆว่าสิ่งที่ข้ากล่าวออกไป เจ้าก็ได้ยินพร้อมกันหมดแล้วข้าจะไม่พูดซ้ำอีกหลังจากวันนี้ข้าจะมาสังเกตดูเท่านั้น ถ้าใครมีเจตนาไม่ดี ก็จงเก็บข้าวของของเจ้าออกไปจากที่นี่ ถ้ายังคนที่อยากจะลองดีและถ้าข้าจับได้ มันจะไม่เป็นอะไรง่ายๆเหมือนกับการแจ้งทางการในวันนี้ การปรากฏตัวครั้งแรกของเฟิงอยู่เฮงกับคนในร้านห้องโถงสมุนไพรถือเป็นการยับยั้งการฉ้อโกงที่เกิดขึ้นในร้านห้องโถงสมุนไพรไม่มีใครคาดหวังว่าเด็กหญิงอายุ 12 ปีจะมีความกล้าหาญเช่นนี้การปรากฏกายของคุณหนูรองของตระกูลเฟิงได้สร้างความประทับใจลึกๆให้แก่ผู้ที่เป็นพยานในเหตุการณ์ครั้งนี้ เฟิงอยู่เฮงได้ให้คำแนะนำแก่วังหลินอีกครั้งเพื่อพิจารณาสมุนไพรทางการแพทย์ทั้งหมดที่วางขายโดยเจ้าของร้านนอคนก่อนจัดประเภทใหม่และนำสินค้าที่มีอยู่ออกมา จากนั้นพวกเขาก็ได้พบสมุดบัญชีส่วนตัวซึ่งส่งมอบให้กับฉิงหยูซึ่งแอบซ่อนอยู่ในที่ปลอดภัยไม่นานหลังจากนั้น นางก็จากไปกับสาวใช้ทั้งสองคน นางอ่านที่อยู่ที่เขียนไว้ในโฉนดของร้านขายเครื่องประดับหวงซวนที่เติบโตขึ้นในเมืองหลวงพยักหน้าแสดงว่านางรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน นางนำเฟิงอยู่เฮงและชิงอยู่ไปทางร้านเครื่องประดับ ข้ามถนนที่โรงน้ำชาส่วนเทียนหมิงขมวดคิ้วเขาแตะมือทั้งสองข้างบนรถเข็นที่เขานั่งอยู่และมันก็บินจากชั้นสองของหน้าต่างโรงน้ำชาขณะที่เขาอยู่ในอากาศและกำลังจะลงจอดเขาได้พบกับเป่ยจือที่กลับมาแล้ว ร้านเครื่องประดับมีชื่อว่าศาลาหงเพลิง เฟิงอยู่เฮงรู้สึกถึงอารมณ์บางอย่างต่อคำว่าหงเพลิงไม่ใช่เพราะแท้ของนางคือเฟิงมันเป็นเรื่องที่ไม่คำนึงถึงชีวิตก่อนหน้านี้หรือในปัจจุบันบริเวณข้อมือของนางมีปานรูปหงเพลิง ทั้งสามยืนอยู่ห่างจากประตูหลักเพียงเล็กน้อยพวกเขามองไปที่ศาลาหงเพลิงซึ่งเป็นอาคารสองชั้นชั้นล่างขายเครื่องประดับที่ผู้หญิงทั่วไปสามารถซื้อได้ชั้นสองสำหรับผู้หญิงที่มีชื่อเสียงและร่ำรวย ฮ่าฮ่าเฟิงอยู่เฮงยิ้มมองที่ผู้คนในศาลาหงเพลิงไม่มีทางที่มันจะตรงกับบัญชีที่เฉินซื่อให้เห็นได้ชัดว่าสถานที่แห่งนี้ขาดทุน 3,000 เหรียญเงินในแต่ละเดือน ชิงอยู่ซึ่งอยู่ข้างนางมองในขณะนั้นก็กระซิบว่าเพียงชั่วก้านธูปเดียวมีลูกค้าเข้ามา15คนมี12คนที่ซื้อของสำหรับชั้นสองมีลูกค้าเข้ามา5คนดูเหมือนมีคนหนึ่งที่มีสีหน้าผิดหวังจากการคำนวณดังกล่าวรายได้เฉลี่ยอยู่ที่5เหรียญเงินในขณะที่ชั้น2มีค่าเฉลี่ย50เหรียญเงินต่อคนศาลาหงเพลิงมีรายได้ระหว่าง500ถึง800เหรียญเงินต่อวันถ้าลูกค้าซึ่งร่ำรวยมาซื้อสิ่งของมากมาย 1,000 เหรียญเงินก็อาจจะเป็นไปได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วน่าจะมีกำไรประมาณ300เหรียญเงิน หวงซวนรู้สึกประหลาดในตัวชิงหยูน่าประทับใจมาก เฟิงอยู่เฮงไม่คิดว่าชิงหยูมีความสามารถแบบนี้นางถามว่าครอบครัวของเจ้าเคยทำการค้าเช่นนั้นหรือ เมื่อนางเลือกสาวใช้คนแรกของนาง นางก็ใส่ใจมากคนเหล่านี้ไม่ได้สร้างตัวขึ้น แต่ส่วนใหญ่มีรูปร่างบอบบางและดูเป็นคนละเอียดถี่ถ้วนเมื่อเห็นว่าตอนนี้ชิงหยูสามารถจัดการกับบัญชีประเภทนี้ได้แล้วคงต้องพิจารณาถึงต้นกำเนิดของนางเอง เมื่อได้ยินเฟิงหยูเฮงเอ่ยปากถามเรื่องนี้ชิงหยูถอนหายใจข้าไม่อยากปิดบังเรื่องนี้จากคุณหนูรองตระกูลของข้าเคยร่ำรวยมาก่อน พ่อทำการค้าผ้าไหมต่างเมืองตั้งแต่เล็กข้าได้เรียนรู้การทำบัญชีกับพ่อในขณะนั้นแม่และข้าอาศัยอยู่ที่เรือนมีบ่าวรับใช้20คน แต่ในปีนั้นพ่อของข้าถูกโจรปล้นพวกเขาขโมยสินค้าไปแล้วก็ฆ่าพ่อของข้าด้วย เมื่อข่าวถึงบ้านแม่กำลังเรียนรู้การทำอาหารบางอย่างที่พ่อชอบจากพ่อครัวและตกใจจนทำให้เกิดเพลิงไม่ขึ้นที่ห้องครัวและไฟก็ลุกลามอย่างรวดเร็วจนไม่ไปทั่วเรือน แม่เสียชีวิตในทะเลเพลิงครานั้นขณะที่บ่าวรับใช้ของตระกูลช่วยข้าออกมาได้และขายข้าให้กับพ่อค้าเพื่อเป็นทาส ขณะที่ชิงหยูกล่าวมีเพียงภาพลักษณ์ที่เศร้าหมองแต่ก็ไม่มีความเศร้าโศกมากนักเหมือนกับว่านางกำลังเล่าเรื่องราวของคนอื่นแต่เฟิงหยูเฮงรู้จักคนประเภทนี้ยิ่งพวกเขาเป็นคนประเภทนี้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นได้ชัดว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นมันฝังใจพวกเขาชิงหยูไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ถ้านางต้องการที่จะมีชีวิตต่อไปนางต้องลืมอดีตจากบุตรสาวที่ร่ำรวยกลับมาต้องขายตัวเองนี่คือทางเดียวของนางเพื่อก้าวไปข้างหน้า เฟิงหยูเฮงจับมือชิงหยูและลูบเบาๆไม่เป็นไร มันเป็นอดีตไปแล้ว เจ้าต้องเดินต่อไป ชิงหยูยิ้มให้นางและกล่าวว่าขอบคุณคุณหนูรองเจ้ากะ ชิงหยูเฟิงหยูเฮงกล่าวในเมื่อเจ้าเข้าใจเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดีร้านค้าทั้ง3ร้าน เจ้าช่วยข้าจัดการได้หรือไม่ไม่ว่าอะไรจะเกิดอะไรขึ้นข้าไม่อาจเข้าใจมันได้ลึกซึ้งเช่นนั้นและข้าก็ไม่ค่อยเชื่อใจคนนอก ตาของชิงหยูเป็นประกายนางมีความสุขมากที่นางไม่สามารถปกปิดได้ที่คุณหนูรองพูดความจริงหรือเจ้าคะ เฟิงหยูเฮงเห็นฉากนี้นางได้แต่หัวเราะ ถ้าคนที่อยู่รอบๆนางทั้งหมดเป็นคนดีเช่นนี้จะดีขนาดไหน ใครอยากต่อสู้ตลอดทั้งวันใครอยากจะคอยรับมือกับกลุ่มคนที่มีเจตนาไม่ดีแอบแฝงอยู่ ถ้าเป็นไปได้นางควรจะให้เหยาซื่อและเฟิงจือรู้กลับไปที่หมู่บ้านภูเขาทางตะวันตกเฉียงเหนือชีวิตที่ปราศจากความกังวลจะน่ายินดีสักเพียงใด แต่นั่นเป็นไปไม่ได้ นางขมวดคิ้วมันไม่ใช่แค่ตระกูลเฟิงนอกจากนี้ยังมีคนที่นางเก็บไว้ในใจส่วนเทียนหมิงอันชิเคยบอกชื่อนี้กับนางคนที่ชื่อว่าส่วนเทียนหมิงผู้ซึ่งมีขาทั้งสองข้างพิการและใบหน้าของเขาเสียโฉม ความจริงบางอย่างต้องถูกค้นพบทีละขั้นตอนหนี้สินยังต้องเรียงลำดับแต่ละครั้งข้อร้องเรียนยังมีเพียงข้อเดียวจากรายงานหนึ่ง ฉบับ ทันใดนั้นกระโปรงของนางถูกดึง เฟิงหยูเฮงมองลงไป นางเห็นเด็กชายอายุ 4-5 ขวบดึงกระโปรงของนาง เด็กค่อนข้างอ้วนใบหน้ากลมของเขาน่ารักจริง ฮ่าฮ่า นางก้มลงและบีบแก้มเด็กชายพลางถามว่ามีอะไรงั้นหรือ เด็กชายพูดออกมาพี่ใหญ่บอกให้ข้ามาบอกท่านว่ากรุณามาที่โรงเตี้ยมครัวเทพและรั้งอยู่ที่นั่นสักพัก หลังจากที่เด็กชายพูดจบแล้วเขาก็หันกลับและวิ่งในขณะที่เขาวิ่งเขาเรียกผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ข้างถนนท่านแม่ท่านแม่ข้าจำได้ทุกอย่าง เฟิงหยูเฮงตกใจโรงเตี้ยมครัวเทพนางทวนคำพูดนี้ซ้ำๆในใจของนางพร้อมกับชายผู้มีดอกบัวสีม่วงบนหน้าผากที่นางเห็นในภูเขา วันนั้นนางกำนันอาวุโสโจชิมาที่ตระกูลเฟิงและแจ้งให้นางรู้ถึงการดำรงอยู่นี้ตอนนี้ ใช่เขาหรือไม่
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ